มาเมืองเลย เราต้อง
นี่เราอยู่
ฟิต เดี๋ยวเดี๋ยว
แก่ง คุดคู
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน โอ้ที่รักพี่ทำอะไรคะเนี่ย <laughs> ซื้ออะไรกระปุกใส่ตังค์
กระปุกใส่ตังค์
ใครเข้าห้องน้ำแล้วก็ใส่สลึงหนึ่ง50ค่ายมวย
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่รักดูฝั่งนู้นนู่น
เรา
นี่คือแก่ง
แกงคุดคู
หดหู ฮะ
แกงคุดคู
ลาเบ้หดหู
แกงคุดคูปากชม
เอ้ยเราต้องมาเล่นนี่พี่เหรอ
วันนี้เล่นที่ไหน
ปากชม
ปากชมไปอีก 4 กิโล
อ๋อปากชม 44
อ๋อเชียงคาน แก่งคุดคู
อ๋อแกง คุดคู
ถ้าเลยไปก็แก่ง หดหู
<laughs>
เนี่ยได้ของฝาก จากแกงคุดคู
มาเมืองเลยมันต้องซื้อมะพร้าวแก้ว
ทำไมมะพร้าวแก้วที่นี่
ที่นี่เขาทำมะพร้าวแก้วกันอร่อย อันขึ้นชื่ออันดับหนึ่ง
ไม่พี่คิดว่ามาเมืองเลยเนี่ยต้องซื้อลอตเตอรี่ เพราะเขาขายทั้งประเทศ
ลอตเตอรี่ก็อันดับหนึ่ง
เขาขายกันทั้งจังหวัด
<laughs> อ๋อเนี่ย
เนี่ยสินค้าOTOPทั้งนั้นนะ
อะไรนะ จำพี่ไม่ได้เหรอเมียพี่หนีไปว่าพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแม่ก็หนีพี่ไป
ไม่เอาอะไรกันพี่เป๋
ฮะ
ไม่เอาอะไรกัน
เรียกซื้อไปปลาหัวหมาไงเนี่ย
เอาไปกิน
โอ้ กินมันจะหมดได้ไงกล่องนึงก็พอแล้วซื้อฝากเมียน้อยไง ฮะ
มาทั้งทีต้องอุดหนุนก็หน่อยนึง
มาที่ไหนเนี่ย
มาที่เลยนี่แหละที่ตรงนี้เชียงคาน
เขาเรียกอะไร
เชียงคานแกงคุดคู
แก่ง เหรอเลยไปก็แกงกดหูแล้วกันเนี้ยไปหาข้าวกินก่อนดีกว่า
ไป
โอ้โห หนึ่งสองสามสี่คนถือของไปส่ง
พี่ตีแบ่งถือ200
แน่สี่คนดูดิดูกับข้าวกินต้องห่อกลับไปอีกแล้วคิดดูต้องจ้าง
นี่
เด็กที่ร้าน
ถือของกลับอีก
ถือของกลับนี่ฮะจ้างคนละ600นะ บอกว่าขอพี่ถือชุดได้ไหมขอแบ่ง200ไม่ยอมดูดิ
ว่าพี่ตันจะเป็นคนอย่างนี้ไป ไม่รู้ว่าไปกี่คนก็แล้วแต่กูสั่งเลยเต็มโต๊ะ อยู่อเมริกาก็เหมือนกันร้านอาหารจีน โอ้โหคนจีนส่วนมากกินสั่ง2-3อย่างพอ แต่พี่ตันสั่งเป็นสิบ
ได้ข่าวอยู่อเมริกานี่ใช้เงินไม่วันละหมื่นเหรียญไม่หมดได้นอนไม่หลับใช่ไหม
ไม่รับไม่รับพี่ตัน
วันละหมื่นเหรียญถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ
300,000 กว่า
โอ้โห ได้ข่าวมีวันหนึ่ง30,000 เหรียญเหรอ
30,000 เหรียญเอามาบริจาคสมาคม10,000
ที่รัก
โอ้โห
แล้วที่เหลือนั่นแจกหมด
ผมว่าใจนี้พอเป็นหนึ่งในโลกของผู้ชายนะแต่เป็นฆราวาสแต่ถ้าเป็นพระในหลวงตาสินทรัพย์นี่พอได้ไหมนะ
พอได้สิหลวงตาสินทรัพย์ แล้วเรามาซื้ออาหารทะเลกัน
เอา อยู่ศรีราชาอยู่ชลบุรีไม่กี่
ก็นั่นนะอยู่ชลบุรีไม่กินมากินที่นี่
อ๋อจังหวัดเลยที่ร้านนี้
จังหวัดเลยนี่มี
ถือว่าสดนะ
สด
ปลาหมึกสดปลาสด ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยสดหมด
นะลอ งเข้าไปดู นี่ก็เป็นซีฟู้ดทั้งหมดครับเนี่ย วันนี้ซื้ออะไรไปมั่งเนี่ยพี่เส
หมูหมึกกุ้งปลาแล้วก็ปลาแซลมอน ร้านนี้สดหมด ร้านเจมัดทะเลสด สาเหตุที่ขายของสดเพราะว่าต้องการเงินสด
ไปรับเช็ค
ติดไม่เอา เช็คก็ไม่เอา
ต้องเงินสด
ครับอยู่ชลบุรีแต่มากินของสดที่เลยเพราะว่าที่นี่เขาสดจริงๆ
สด ว่าอะไร ดู สดมากดูเนี่ย
วันนี้ พี่ใหญ่ คือพี่ตันของเรา พี่ตันเมืองเลยหรือว่าพี่ตัน
เฟสโน
เฟสโน เป็นไงครับพี่พูดภาษาอังกฤษชัดไหม
ชัดแจ๋ว
พี่ตันเฟสโน ได้พาพวกเรามา
เดี๋ยวดูพี่ตันแกซื้อของนะ
เดี๋ยวดูเช็คบิลก็รู้
ดูว่าจะถือไหวเปล่า ฮะ
ได้นะ
15,000
1,500
15,000
1,500 เหรียญหรือว่า
เนี่ยเดี๋ยวดูพี่ตันซื้อถือไหวเปล่า
ดูซิเดี๋ยวดูบิลก็รู้ เป็นลูกน้ำเค็ม
นี่ตัวใหญ่อยู่
ปลาน้ำจืดไม่กินเพราะมันบอกเป็นคาวแต่จับไอ้เนี่ยโคตรคาวปลาน้ำจืด
อ๋อ
อันนี้อะไรปลาสองตัว
อันนี้ปลา ลัง
ปลาลัง
ปลาลัง
ไม่ใช่ปลาทูใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาทู
ปลาลังกับปลาทูเป็นยังไง
ตัวคล้ายกันแต่ปลาลังนี่จะตัวใหญ่
อ๋อ
จะตัวใหญ่กว่าปลาทู จะคล้ายกันแต่ตามันจะโตกว่าปลาทู
อ๋อตาโตคือปลาลัง
ปลาลัง
ถ้าตาถั่วก็ปลาทู
ปลาตาบอด
นี่เรียกหมึกกรอบเนี่ย หมึกกล้วย
หมึกกล้วยหมึกกล้วยนี่หมึกกล้วยนี่หมึกกระดอง อันนี้พวกนี้พวกหมึกหอมไม่ใช่เนี่ยพวกนี้หมึกหอม
แล้วนี่อย่างเงี้ยเขาเรียกหนวดปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกยักษ์เหรอ
นี่หนวด หมึกยักษ์อันนี้หมึกยักษ์ โอ้ในตัวไม่ธรรมดานั่นแหละ ถ้าหมึกยักษ์ใหญ่กว่านี้เยอะนะ
เหรอ
นี่มันยังธรรมดา ตัวนี้ก็ประมาณสัก4 ขีดถึง5 ขีดนั่นเนี่ยอย่างเงี้ย2 ตัวโล
สองตัวโล โลนึงก็ต้องมี400-500นะ
150
450
อันนี้ตัวผู้ อันนี้คือปูดำ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจับปูดำขยำปูนา
อันนี้ไอ้เรียกปูขาว
ไอ้ปูอะไร
ปูขาวทะเลนั่นแหละแต่มันคนละพันธุ์อันนี้เป็นปูขาว อันนี้ปูขาว
เอ๊ะทำไมคุณรู้จักเรื่องปู
ก็โอ้โห ขุดมาตั้งแต่เด็ก
เพราะลูกชาวเล
ถ้าผมกินปู
ต้องกินแบบไหน
ผมต้องกินตัวขนาดนี้อย่างมันเลยเนี่ย
อ๋อเพราะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่อร่อยแต่พี่ตันตัวใหญ่ไปแต่อย่างเงี้ยอร่อยมัน
อ๋อ
เนี่ยผมจะกินปูไซส์นี้
อ๋อ ที่ว่าดองไอ้พวกแช่น้ำปลาดองน้ำปลาอะไรนะ
อย่างนี้ก็แช่ได้อย่างนี้ก็แช่ได้กำลังดีอยู่เนี่ย ซื้อเอาไว้หน่อยเดียว
หน่วย10ร้อยพันหมื่น 15,022 บาทนะครับ
อืม
นี่ซื้อไปขายหรือซื้อไปกินกันครับเนี่ย
ซื้อไปกิน <laughs> นู่นต้องถามพี่ตัน
พี่สันเฟสโน่นะครับ
ครับ